เอาละครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตินตินเกมเมอร์ครับวันนี้มาอยู่กับเกม House Builder part ที่ สาม <laughs> ตอนนี้มาอยู่ใน map ของ สร้างบ้านที่ซากุระแบบนี้ที่ไหนครับ ญี่ปุ่น โอ้โห แค่เพลงมาแบบนี้ ญี่ปุ่นจ๋าแล้วนะครับ อ๋อเดี๋ยวขอบอกก่อนนิดนึงนะ แจ้งก่อนนิดนึง พอดีว่าตอนนี้ข้อมือตินเจ็บนิดนึงนะครับ การขยับเมาส์อาจจะแปลกๆไปนิดนึงเนาะ ตอนนี้ใส่ผ้าล็อกข้ออยู่นะครับ แล้วก็ โอ้ถ้าใครเห็นแวบๆเนี่ยเหมือนตินตินจะแค่ขึ้นแจ้งเตือนไลฟ์ใช่ไหมแต่ว่า <laughs> กำลังงงกับปัญหาไลฟ์อยู่นะครับ ระบบไลฟ์ตอนนี้ก็กำลังเขาเรียกว่าอะไรศึกษาเพิ่มเติมอยู่เอออย่างนี้เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะมาไลฟ์ให้ดูแน่นอนเลยนะครับ มาเล่นเกมไปพร้อมกันนะ ตอนนี้ก็ ขอเดินสำรวจหน่อยโอ้ทุกคน สวยมาก เฮ้ยขอลงไปดูข้างล่างได้ไหมอ่ะ ผมลงไปได้ไหมเฮ้ยผมลงมาได้ เอ้าอ๋อมีเสื่อตรงนี้ด้วยอันนี้คือเสื่อในบ้านหรือประตูสักอย่างนี้ทุกคน โอ้ โห คนว่าผมลงน้ำผมจะเป็นอะไรไหม เฮ้ย เฮ้ย พูดเล่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยอ้าว โอ้พระเจ้า ตินตินนี่ระดับพระเจ้านะครับโอ้โหให้ดูดิ งานสร้างบ้านเป็นเรื่องรองนะ Selling point อ่ะจุดขายของเหรอ จริงดิ มันขายอะไรอ่ะ อ๋อเหรอ โอ๊ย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 เนี่ยนะ มึนหัวนิดนึงนะครับทุกคนนิดเดียวจริงๆ อ๋อบ้านญี่ปุ่นนี่เขาวางหินเป็นฐานเหรอเดี๋ยวนะหยิบหินใช่ไหม อะไรวะ ก็หยิบไง ทำไมอ่ะเราเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้เหรอ ถือบนมือเท่านั้นเหรออะไรอ่ะ อ่ะอ่ะหยิบไปกดหยิบไปวางก็ได้ครับเออ ไม่ได้ยากนะอ๋อสมจริงไงหินมันไม่มีใครเอาเข้ากระเป๋าใช่ไหม ก็ต้องอุ้มไปเออเดี๋ยวนะ โอ้ ทุกคนผมว่าคุ้มละเกมเนี้ย หลายๆคนผมไม่แน่ใจว่ามีคนชอบเกมนี้เหมือนผมหรือเปล่านะครับแต่ว่า เออผมค่อนข้างจะชอบนะ หมุนเร็วไม่ได้ทุกคนเล่นแบบช้าๆแล้วกันเนาะ ตอนแรกว่าจะรอแบบอันเนี้ยมือหายก่อนแต่ว่าแบบ เอ้ยอยากอยากมาคุยกับทุกคนไงเดี๋ยวนะผมต้องหยิบไม้งี้มาเหรออ่ะฮะ อ๋อโอเคผมเก็บใส่กระเป๋าได้เฮ้ยเก็บใส่กระเป๋าได้อันเนี้ย อ่ะสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะมาเก็บวางครับ คอมเมนต์คุยกันได้นะทุกคนตินตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แต่ว่าบางอย่างถ้าตินไม่รู้ตินก็ก็ไม่รู้จะตอบไม่ได้นะบางอย่าง <laughs> นี่หยิบคลิกซ้ายวาง อ๋อ congratulation มาแล้วนะครับ
Congratulations!
อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ แต่ว่าบ้านญี่ปุ่นผมอยากรู้นะ อันนี้คืออยู่ๆเราเอาไม้วางใช่ปะ เรื่องจริงคือเอาไม้วางได้อย่างนี้เลยเหรอ บนหินเนี่ยนะ มันไม่คว่ำเหรอ อ่ะผมเก็บนี่ใส่กระเป๋าก่อนนะ เก็บ อ่า มีเลื่อย มีในส่วนของอันนี้ อันนี้คืออะไร เป็นบ้านไม้ เขาให้ผมวางอะไร วางเอาวางไม้อะไรสักอย่าง อ๋อ นี่ไง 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 อ่า หยิบมาปุ๊บ แล้วไง เอาไป ฮะ เอาไปวางในสีเหลืองๆนั่นเหรอ จริงดิ อุ้ย อะไร โอ้ อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ อันไหนวางดิ โอ้ เฮ้ย มันจะพิเศษเกินไปแล้ว มันเวอร์เกินไปแล้วทุกคน วางเสร็จปุ๊บ แล้วก็มีพระเจ้ามาช่วยสร้างเนี่ย อะไรอ่ะ ทำไมวางไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ มันจะเป็นท่อนอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวนะ อ่ะ ไงวะ เดี๋ยวนะ วางไง ต้องคลิกขวานะฮะ อืม อันนี้ต้องเป็นท่อนข้างล่างใช่ไหม นี่ไง จริงๆด้วย โอ้ บ้านญี่ปุ่นเขาเนียบเหมือนกันเนาะ ไม่ใช้ตะปูเลยครับ แสดงว่าเมื่อก่อนตะปูน่าจะหายาก เพราะว่ามันต้องถลุงเหล็กมาใช่ปะ เออ แล้วเขาเอาไปทำชุดเกราะทำอะไรกันไง อ้าว เดี๋ยวนะ นี่
Outstanding!
outstanding อะไรเอ่ย ไม้ แล้วยังไงหรอ ตัว P อ๋อ คลิกซ้ายนะทุกคน คลิกซ้ายค้างครับ อ๋อ เขาใช้เป็นลิ่มอย่างนี้เหรอ อ๋อ ลิ่มไม้ โอ้ย แต่บ้านญี่ปุ่นแอบแข็งแรงนะทุกคน อันนี้เอาลากลงนะ ลงดิ เออ แล้วก็เอาลิ่มไม้ใส่ใช่ไหม คลิกซ้ายค้างครับ เอ้ย โอ้ เล่นเกมแล้วได้ความรู้อ่ะทุกคน ตั้งแต่ที่เล่นเกมมานะ อันนี้เป็นเกมแรกที่จริงจังเรื่องความรู้เลยครับ เรื่องการสร้างบ้านเนี่ย ดูดิ ไม่ใช้ตะปูเลยนะครับเนี่ย โอ้ เอา เอาไม้วางใช่ไหมอ่า ตอนนี้กด Z นะ เพื่อดูว่าอะไรอยู่ตรงไหนใช่ไหมโอเค กด ผมจะปิด ผมจะกด N โอเค กด Z อันนี้เหรอ นี่ทำไมเอ่ย วางใช่ไหม วาง โอ โอเค เอ้ย โอเค นี่ นะครับ น้องๆ คนไหนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะทุกคน ถ้าใครมีน้องหรือมีแบบลูกชายอะไร ลูกชายลูกสาวที่แบบชอบในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างนะ
Congratulations!
ผมว่าเกมนี้มันค่อนข้างสร้างสรรค์นะครับ เออ มันไม่ได้แบบว่าเล่นแล้วมันแบบเล่นเล่นแบบเล่นคลายเครียดอย่างเดียวมันเล่นแล้วได้ความรู้เลยนะ เรื่องการสร้างบ้านเนี่ย เออ เอาไป อันนี้ต้องใช้อะไรเหรอเดี๋ยวนะ อ่า อ๋อ อันนี้เหรอ บันได อ่ะฮะ อ้าวเดี๋ยวนะบันไดวางหนึ่งวางสองเห็นไหมเนี่ย ถึง
Outstanding!
อาวัดไม้แล้วก็ไปตัดใช่ไหมอ่ะเนี่ยถึงว่าทำไมบ้านญี่ปุ่นแข็งแรงเห็นไหมบ้านไทยผมว่าน่าจะมีอย่างนี้แต่ผมไม่เคยเห็นแต่ว่าที่ผมเคยเห็นมาคือเขาจะมีคานตรงเนี้ยกับตรงนี้ครับแต่บ้านญี่ปุ่นเขามีตรงนี้ด้วยเห็นไหมตรงกลางเนี่ย คานกลางทุกคนเนี่ยนะ กด Z อันไหนนะ อันนี้หรอ เดี๋ยวนะวางงี้ป่ะ ไม่ใช่นะ อันไหนอ่ะอันนี้เหรอ อ้าวผมก็ไม่ต้องหั่นนี่
Go ahead.
ทำไมบอกให้ผมมาหั่นนะอันนี้อะไร นี่วางพื้นเหรอ โอเคมาวางพื้นกัน เก็บใส่กระเป๋ามาแล้วเราก็ โอ้นี่บ้านญี่ปุ่นโอ้ เขาวางไม้แบบนี้ครับ แต่ว่าไม้นี่ผมว่าเขาน่าจะต้องใช้ลิ่มไม้ต่อเหมือนกันนะแต่ว่าตัวเกมเขาประหยัดเวลากับเราไง เดี๋ยวนะผมจะต้องแบบกดแบบกดมารับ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  นี่กดค้างไงเห็นไหม เออเห็นไหมเนี่ยเออ แต่ว่าไม้แบบเนี้ยมันถ้าคนทำทำไม่ดีนะมันอ้าขึ้นมาแล้วแบบ มันเตะใส่อ่ะ เป็นเล็บขบเลยนะครับเปิ้ลห้องเป็นเล็บขบเลยนะ อย่า ไปตับของเขาใส่ โอ้โหนี่ดูวางไม้ครับ คือคนคนเดียวสามารถสร้างบ้านได้ข้างหลังนี้เลยเหรอเรื่องจริงอ่ะ เก่งเกินไปนะเฮ้ยเพิ่งเห็นข้างหลัง โอ้มุมไหนรูปเยอะจัดทุกคนเดี๋ยวนะ ผมไม่ค่อยชอบไอ้ไอ้ทิปทิปนี่เลยอ่ะ แต่มันก็เป็นความหวังดีของเกมนะเขาบอกว่าแบบเออเล่นไม่เป็นก็อ่านหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ว่าแบบผมอยากดูภาพมันเต็มเต็มจออย่างงี้มากกว่านี่ในภาพนี้ขี้บ่นนิดนึงนะ เออเดี๋ยวเอ้ยโอ้โหกดเร็วไม่ได้ทุกคนปวดข้อมือมาก เอ้ยอีกอันเดียวเองอ่ะผมต้องกดช้าๆนะทุกคนเกมนี้อาจจะช้านิดนึงนะฮะ อ่ะผมตั้งใจกดอันเดียวนะมันมาตั้งหลายอัน
Congratulations!
Congratulation อันนี้วางอะไรนี่อ๋อนี่วางไอ้นั้นแน่เลยนี่นี่นี่อันเนี้ย ผมต้องเอามานี้วางตรงนี้มีสองแผ่นนะฮะ ต้องหยิบเหรอเอาใส่กระเป๋าไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ อ๋อนี่ไง
Congratulations!
แล้วไงเหรอเดี๋ยวนะ กดค้างเอาลงมาเฮ้ย จริงดิ อ๋อเหรอเหรอเหรอ เอาลงมาแล้วไงต่อ อ่า นี่เขาทำอะไรอ่ะ ไอ้ป่องนี้มันคืออะไร ที่ทำกับข้าวเหรอ
Outstanding!
ใช่ไหมในการ์ตูนญี่ปุ่นมันจะมีตรงเนี้ยเอาไว้แบบคล้ายๆเหมือนปล่องไฟอ่ะใช่ปะ ไม่รู้นะ เสานี้คืออันนี้เหรอเดี๋ยวนะ จริงดิ เอาพระเจ้าผมมาช่วยตัดไม้แล้ว <laughs> ไม่ต้องตัดเองนะ พระเจ้าช่วยตัดไม้แล้ว อ่าวางไป แล้วมันก็ไม่คุ้มด้วยนะ อันนี้ต้องเป็นชานข้างบ้านแน่เลยครับ เห็นไหม แล้วมันก็จะไม่คุ้มเห็นไหม ไม้มันก็อยู่เลยแค่เนี้ย เอ้า อันเดียวเสร็จเลยนี่หว่า เอ้า คอนกรีต นี่คืออะไรนี่วางนี่ ไม่ใช่นะ นี่คือไหน ใช่ไม้ในมือเราปะ ไหนนะ เดี๋ยวนะ กด X N มันบังอ่ะ อันนี้ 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 โอ้ ผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะเนี่ย อันนี้มัน มันตัดให้ผมพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
Outstanding!
Outstanding แล้วก็เอาเสาใช่ปะ หลังชนอะไร อ๋อ หลังชนกันตกนะครับ ตรงนี้ เออดีนี่ เดี๋ยวนะ กด Z อ๋อ นี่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  เอาไม้ไปใส่นั่นเหมือนเดิม โอเค วางไป ทำไมมันทำเสาผมเหลือแค่นี้อ่ะ อือฮึ แล้วก็วางไป เก็บ เอ้า อันนี้สิ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้อะ เดี๋ยวจะงงนะ หนึ่งเสา สองเสา นี่
Congratulations!
congratulation แล้วก็ดันลงใช่ไหม อ่ะฮะ อ๋อ แล้วก็ใส่ริมข้างล่าง อ๋อเออ โห ไม้นี่ต้องแข็งมากเลยนะ ไอ้ริมตัวเนี้ย เพราะญี่ปุ่นเหมือนแบบเขาจะมีพายุเข้าด้วยใช่ปะ เป็นต้องเป็นไม้อะไร ถ้าบ้านเราไม้แข็งๆคือไม้สักใช่ไหม
You did it!
เออ เราทำได้นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรนี่วางเป็นเป็นโครงเหรอเดี๋ยวนะ ใช้ไม้ไหนวะ อันนี้เหรอ เอาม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 า สิบเอ็ดอันนะฮะ ในกระเป๋าเรามีไม้อยู่ห้าอันเหรอ อ่ะ วาง เดี๋ยวนะ อ๋อ นั่นไงเจอแล้ว โอ้ เป็นอันนี้ตกทับเสียหัวแล้วเนี่ย อ่า มาแล้วฮะ แล้วก็เอาบันไดใช่ไหม เดี๋ยวมาบันไดผมอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นู่น โอ้ใครมันช่างคิด เอาบันไดมาตั้งตรงนี้ นี่ ผมจะไม่ลากหรอก โอ้ย ต้นซากุระ อย่าบังกับบันไดเรา คลิกขวา ยิงไว้นู่นครับ เออ งี้ นี่ แล้วก็เอาขึ้นบ้านมา ตรงนี้ ยกขึ้นมา เออ นี่ ตรงนี้ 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 เออ ตรงนี้ อ่า เอาตรง ตรงนี้ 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 เออ ตรงนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ใช้ไหนนะ อ่ะ มา หนึ่งท่อนนะ วางตรงนี้ ป้าบ ใช้กี่ท่อนนะ อ่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ยกขึ้นมา แล้วก็วาง โอเค เก็บเข้ากระเป๋า เอ้ย ยกขึ้นมาเออแล้วก็วาง นี่ไง มาแล้วก็ ยกขึ้นมา แล้วก็วางเออ ไหนดูดิลองเอาไปใส่ไหมเดี๋ยวนะ หนึ่งท่อน สองท่อน สามท่อน มาแล้ว
Outstanding!
อ่านี่แล้วก็ตอกไม้ใช่ป่ะ ดูดูเฮ้ยเห็นเขี้ยวนี่ไหมเนี่ยดูดิ เขาเขาเก่งจังวะเนาะ สร้างบ้านทั้งหลังไม่ใช้ตะปูสักท่อนเลยอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ โอ้โห แล้วก็แบบถ้าไม่มีคนเมื่อก่อนคือแบบเราก็พัฒนามาได้ไม่ไกลขนาดนี้นะครับ อืม ดูดิตอนนี้นวัตกรรมการสร้างบ้านเหมือนแบบเอาแค่เหมือนเอามาประกอบเหมือนตัวต่อเลยใช่ไหมเออเป็นแบบแม่พิมพ์มาจากโรงงานเนี่ย ไอสะพานที่เขาสร้างกัน ใหญ่ๆอ่ะเออสะพานทางด่วนอ่ะเขาก็ แม่พิมพ์จากโรงงานใช่ไหมแล้วเขาเอามาประกอบอ่ะ อ่ามาได้ละ
Brilliant!
เออ งงตั้งนานเดี๋ยวนี้มีให้ซื้ออุปกรณ์แล้วนะ โอ้ใช้เงินมั่วซั่วไม่ได้เนี่ย นี่ทำอะไรนี่ทำกระโจมหลังคาใช่ไหมเออ ไหนดูดิโอ้
You got it!
แล้วไม้ที่เอาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ อ้าว อันนี้เหรอ โอ้โหเสียตังค์เยอะ เดี๋ยวอะไรเหลือผมขายกินหมดอะ
Go ahead!
ต้องเอาทุนคืนนะ ใช้เสาใช่ไหม น่าจะพอดีนะเออหนึ่งเสาสองเสา
Great!
กรีดเยี่ยมทำอะไรต่อ อ่าอันนั้นแน่เลย ที่เราหยิบมั่วตอนนั้นน่ะนี่ไอ้นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ มันต้องขายเอาทุนคืนไงทุกคนเดี๋ยวมันจะไปด่านต่อไปไม่ได้นะ นะผมต้องขึ้นมาตรงโค้งข้างบนก่อนโอเค อ่าฮะนี่ต้องทำเป็นหลังคาแน่เลย เออมา
Great!
อะไรอีกเนี่ย สามสี่ห้าหกเจ็ด
You got it!
เอ้ยจะเอาไม้ไปเก็บ อ๋อแล้วก็ตอกริมตรงกลางอย่างนี้เหรอเฮ้ย เขารู้ได้ไงว่าเขาต้องทำอย่างนี้เนาะผมเคยไปถ่ายสารคดีที่เขาแบบเป็นช่างไม้อ่ะ โหโคตรโหดเลย แกะมังกรจากไม้แค่หนึ่งท่อนเงี้ย แกะมังกรได้เป็นตัว เฮ้ยอันนี้จำเป็นเลยเอาวางไว้อย่าเอาไปทิ้งนะฮะ เอาอะไรมาใส่ต่อเนี่ยเดี๋ยวนะ ไอ้ไม้แบบนี้ป่ะ อืมมันไม่ยอมบอกเราว่ามันใช้อะไรบ้างอ่ะโอ๊ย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  เดี๋ยวนะ นี่ใช่จริงด้วย โอ้ย ไม่ทันอีกแล้ว อัพมานี่ อัพ นี่นะ ไม้เหลือๆ นี่อยู่ไหนตรงนี้นี่ กระโดดหยิบมาเป็นลูกบาสเลยฮะ โอ๊ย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 เดี๋ยวนะ หนึ่งท่อน สองท่อน
You did it!
นายทำได้ ยูดิต อ่ะ ใช้ต่อเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ย นี่
Great!
ก็อะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม้ท่อนอันนี้เหรอ ผมว่าน่าจะใช่นะ ใช่ปะ ใช่จริงด้วย อืม ห้า หก เจ็ด
Outstanding!
อ๋อ มาแล้วทีเนี้ย ของจริงและกำแพงบ้าน ไม่ใช่กำแพงอะไรนะ หลังคาเดี๋ยวนะ ใช้ไม้อะไรวะเนี่ย หืม หืม หลังคาแผ่นงี้เหรอ จริงเดะ อ่ะ มาวาง เอาไม้สั้นนิดเดียววางทีเต็มผืนเลยเว้ย <laughs> มันเป็นไฟฉายขยายส่วนในโดเรมอนเหรอ ฮะ ปั๊บ ปั๊บ นี่อีกอันนึง ตรงนี้ ปั๊บ
Congratulations!
Congratulation ด้วย แล้วทำหลังคาสองชั้นเหรอ อันนี้ไม่ใช่ฮะ อันนี้มา อีกสามร้อยยี่สิบ เอามา บายมาสี่ร้อยไม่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  ไม่ใช่สี่ร้อยอ่ะ กดแล้วก็กดไป อ่ะ ไม่เป็นไร
Okay.
บัดดีครับ โอ้ มาเป็นตั้งเลยเว้ย งี้ดิ เออ เยี่ยม พรึบพรึบมา พรึบ โอเค อ่ะ มา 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 ได้เวลาวางแบบ วางแบบ วางอย่างนี้เลยฮะ ลากเมาส์ได้สบายสบายเลยนะ วางทีแบบกระจุยกระจายอ่ะ โอ้
Go ahead!
อ่ะเมื่อกี้ก็วางแผ่นไม้เสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยว นี่นี่ไอ้ตรงนี้จะผมจะมาวางตัวของ เขาเรียกว่าอะไร ตัวร่องประสาน เออ เรียกชื่อมันไม่ถูกเหมือนกัน
Great!
โอ้เกรดเสร็จแล้ว ข้างบนนี้ด้วยเหรอ จริงเด พอดีเป๊ะ
Outstanding!
ไหนดูดิทำอะไรต่อฮะ ข้างในนั่นวางจั่วใช่ไหมอ๋อที่มันกองกองอยู่นั่นแน่เลย แถวๆนั้นนั่นไงนั่นไงเจอละ หยุดนะ อันนี้ไปขายลุงก่อนได้ตั้งสิบเก้าบาทเนี่ย มาเอามาแล้วนี่ใช่ไหม รับรับมา ไหนดูสิ เป็นจั่วบ้านตรงนี้เหรอต้องขึ้นไปทำจากหลังคานะ หนึ่งสอง สามสี่
You got it!
เอาเราทำได้อันนี้อะไรนี่วางเสื่อวางประตูฮะ ไหนดูสิไอ้นี่เหรอ มุ้งลวดนี่นะ ถือไว้หมดเลย ใช่เหรอ อ้าวใช่เว้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ อืมยุงก็เข้าดีแบบเนี้ย หรือว่าเป็นแค่เรือนรับรองหรือเปล่าเรือนจิบชาเงี้ย ตรงไหนอีกอะ ฮะอ๋อนี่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  นี่นี่
Go ahead!
Great แล้วนี้ต้องเอา อ๋อเข้าใจแล้วอันนี้มันเป็นแค่มุ้งข้างนอกเอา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  ต้องซื้อประตูมาใช่ไหมนี่นี่นี่ประตูเราอยู่นี่ อะไรเอ่ย เอาไม้เสร็จปุ๊บอ่ะฮะ ไปดายหญ้ามา แล้วเอากิ่งไม้ฮะ มาทำไมต่อ มาใส่ในเครื่องนี้ แล้ว เราก็เขย่ามัน อ่ะฮะ จากนั้นก็เทออกมา ปุ๊บ ปั้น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 เราก้อนพวกนี้ อ๋อทำกระดาษสา เออมา แล้วก็ดรอปไว้แถวนี้ครับโอเคแล้วก็งี้ทำไงต่อ กด E E ค้างนะ อ่ะฮะ เดี๋ยวเก็บไม้พวกนี้มาวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่แล้วก็ทำไงแล้วก็ปั้นไง เหมือนโคลนเลยเหมือนด่านโคลนเลยฮะ ปาบ วางไป เอ้าไม่ได้อะ โอเค วางไป ปั๊บมา ได้มาหกแผ่นปั๊บได้มาเจ็ดได้มาสิบสองเก้าแผ่นได้ครั้งละเก้าแผ่นนะ อ่ะไม่เป็นไรเอานี้ไปวางก่อนก็ได้ไปแปะก่อนนะ อ๋อเป็นกระดาษอ๋อทำบ้านจากกระดาษเว้ย
You did it!
โอ้ you get it หน้าต่างต้องซื้อมาป่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้ป่ะ สิบสามเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ ซื้อมาสักสิบสามก็พอ อืม อะไรเนี่ย ตังเราก็ไม่ให้เรา เราก็ให้เรามาทำบ้าน นี่จ่ายตังแล้วอย่างเนี่ย ปกติถ้าจ้างคนมาทำบ้านนี่มันต้องจ่ายตังก่อนครึ่งนึงใช่ไหม แล้วอีกครึ่งนึงจ่ายตอนตอนไปจบงานนี่เหรอใช่ป่ะ หนึ่งสองสามสี่ วางเข้าไป อู้ เป็นประตูสไลด์ มิน่าล่ะ ดูในการ์ตูนญี่ปุ่นมันพังบ่อยๆ มันเป็นกระดาษอย่างนี้ไง เออ เวลาแบบ ลูกเล่นซนเงี้ย ก็เอามือมาจิ้มกระดาษขาด อันนี้เดี๋ยวมา เดี๋ยวนะ เอ้ย ทำไมผมคลิปไม่ได้เนี่ย อ่ะ ช่างมันแล้วกัน เอานี่ได้กี่แผ่นเนี่ยได้หนึ่งแผ่นป่ะเนี่ย ปาบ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 
Brilliant!
เรียนนี่อะไร นี่ต้องเป็นเสือญี่ปุ่นนะ นี่แน่เลย ใช้กี่อัน ใช้สี่อันเหรอ สอง สาม สี่ มา เอามา เอิบ
Okay.
เสือญี่ปุ่นฮะ เสือถักใช่ไหม ถ้าเป็นบ้านเรานี่คือเสือจากต้นกกใช่ป่ะ นี่ไงหนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่น สี่แผ่น
Great!
แล้วก็ไอ้หม้อ หม้อ หม้อ หม้อเลยนะ หม้อ เห็นแวบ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 แถวไหนวะ นี่ไง เฮ้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะ แอปส์
Great!
อ่า อะไรเนี่ย อ๋อเหรอ
Congratulations!
Congratulations
Perfect!
Perfect โอ้โห บ้านเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ trintin gamer ในเกม House Builder ใน อี พี นี้นะครับ ก็สร้างบ้านญี่ปุ่นโหทุกคน มันสวยนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดให้ตินทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะ ตินตอบทุกคอมเมนต์เลย ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่รับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ